ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบบาทครับ
ฮะ สี่ร้อยสี่สิบนี่ค่าอะไรเหรอพี่
อืม อืม อืมพี่ครับคิดเงินครับ
ทั้งหมดร้อยห้าสิบบาทน้อง
ร้อยห้าสิบเลยเหรอครับพี่
ใช่
ทำไมแพงจังเลยอะครับ
มันไม่แพงนะน้อง ร้านพี่อ่ะติดแอร์ ร้านก็สะอาด อีกอย่างแมลงวันก็ไม่มี ราคาเนี้ยมันสมเหตุสมผลแล้ว
ครับ
บาทเองนะพี่
พี่แต่ว่าผมไปกินที่อื่นอะราคาแค่สามสิบบาทเองนะครับ
ถ้าน้องอยากกินราคาถูกๆอะน้องก็ไปกินข้างทางสิ
ครับ พี่ครับพอดีผมมีอยู่แค่ร้อยสี่สิบอะครับ
เออไม่เป็นไร มา
ร้านอะไรขายแพงก็แพง กินที่อื่นดีกว่า
ไม่เข็ม
ชนะหมดครับ
ค่ะ มาถึงร้านเนี่ยฉันดูจากในรีวิวแล้วแกข้าวต้มเนี่ยอร่อยที่สุดละ
กินมานานละ
อืม
เออเมนูครับ
ค่ะ เข็มฉันไม่เลือกแล้วนะเพราะว่าฉันดูมาจากที่บ้านเลยว่ะ ฉันว่าฉันเอาข้าวต้มกุ้งที่หนึ่งค่ะ
ครับ แล้วคุณเอาอะไรดีครับ
ฉันเอาข้าวต้มกุ้งเหมือนเพื่อนค่ะ
สรุปว่าเอาข้าวต้มกุ้งสองนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
ร้านเขาหรูหราจังเลยเนาะ
ใช่ มีแอร์ด้วยนะแกเย็นมาก ไม่อยากจะบอกฉันน่ะอุตส่าห์ไปอ่านในรีวิวจากวงนอกมาแกโอ้โห คือมันเด็ดสุดๆน่ะข้าวต้มกุ้งอ่ะเขาบอกว่าอร่อย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอลิน
เออนี่แกไม่ได้อ่านเหรอเนี่ยเนี่ยฉันเปิดให้ดู นะฉันแคปมาเรียบร้อย
วิแก ร้านนี้ได้คะแนนตั้งห้าดาวเลยเหรอ
ใช่ พอมันได้ห้าดาวไงฉันก็เลยต้องรีบพาแกมากินไง
ดีละฉันนี่อยากกินแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วก็แอร์ก็เย็นเย็นนะดูสิแมลงวันก็ไม่มี
ดีละ งั้นพักกลางวันอ่ะแล้วก็มากินร้านนี้บ่อยๆไหมแกฉันไปกินร้านข้างนอกอะมันร้อนร้อนฉันไม่ค่อยชิน
จ้า นู่นมาแล้วเข็ม
ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ นี่แก ทำไมข้าวต้มกุ้งไม่เห็นเหมือนในรีวิววงนอกเลยอะ ดูดิ กุ้งก็ตัวเล็กอะ ในรีวิวอะ สามตัวมันครึ่งถ้วยแล้วนะ
อืม เห็นในรูปเมื่อกี้ก็ตัวใหญ่ใหญ่ เป็นไรเหอะลองชิมก่อน
อืม ไม่ดี กุ้ง ฉันว่ามันก็งั้นๆน่ะ เหมือนร้านข้างทางที่เราไปกินบ่อยๆเลยอะเข็ม
อย่างนี้ฉันให้แค่คะแนนสองดาวเองนะลิน
เหรอ
เออ
อย่างน้อยก็ดีกว่ากินข้างนอก ข้างนอกมันร้อน กินข้างในก็อยู่ในห้องแอร์ไงแก งั้นเดี๋ยวเรารีบกินให้เสร็จแล้วก็ ไปทำงานกันดีกว่าเนาะ
ไป
อิ่มหรือยังแก
อิ่มแล้วล่ะ
เออพี่คะ คิดเงินด้วยค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบบาทครับ
ฮะ สี่ร้อยสี่สิบนี่ค่าอะไรเหรอพี่
ก็น้ำเปล่าขวดละยี่สิบส่วนข้าวต้มถ้วยละสองร้อยครับ
น้ำเปล่าเนี่ยฉันไปซื้อร้านสะดวกซื้อข้างนอกอ่ะมันขวดละห้าบาทเองนะคะ
นี่มันน้ำแร่นะครับ แล้วคุณรู้ไหมข้าวต้มที่ผมทำให้อ่ะวัตถุดิบส่วนใหญ่อ่ะผม import มาจากต่างประเทศ กุ้งอ่ะผมนำเข้ามาจากญี่ปุ่นส่วนข้าวอ่ะผมนำเข้ามาจากเวียดนามแล้วน้ำที่เอาไปทำน้ำซุปเนี่ยผมก็ใช้น้ำแร่หมดเลย
พี่ กุ้งอ่ะไปซื้อแถวภาคใต้ภาคตะวันออกบ้านเราก็เยอะแยะทำไมต้องนำเข้าด้วยล่ะไม่รู้จักอุดหนุนของไทยเลยอ่ะ
เออข้าวเนี่ยก็ใช้ข้าวไทยก็ได้ไม่ต้องเอามาหรอกเวียดนามอ่ะนี่ import แล้วเหรอ import แล้วได้แค่นี้เนี่ยนะของอ่ะ
ก็สูตรของผมอ่ะมันต้องใช้วัตถุดิบจากต่างประเทศมันถึงจะทำได้
โห แบบนี้มันก็แพงเกินไปค่ะนี่ฉันไปกินข้างนอกอ่ะถ้วยละสามสิบเองนะ
นี่พวกคุณสองคนรู้ไหม ผมอ่ะจะต้องเสียทั้งค่าเช่าไหนจะต้องค่าไฟอีกแล้วก็ค่าวัตถุดิบต่างๆคือผมเสียเยอะมากเลยนะเนี่ยผมแทบจะไม่ได้กำไรเลย
งั้นฉันขอดูเมนูอาหารหน่อยค่ะ
ได้เดี๋ยวผมเอามาให้ดู อ่ะ
อ้าวพี่ ทำไมในเมนูอาหารไม่เห็นระบุราคาเลยล่ะคะ
ก็จะระบุราคาได้ยังไงอะในเมื่อราคาวัตถุดิบอะมันขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา ผมก็ต้องตั้งราคาตามวัตถุดิบสิ
แบบเนี้ยก็เอาเปรียบผู้บริโภคละสิ
เออ นี่นึกว่ากินอาหารอยู่บนดาวอังคารมั้งคะ โอ้กะจะขูดเลือดขูดเนื้อกันเลยเหรอราคาเนี้ย
ยังไงก็ไม่รู้แหละ คุณสองคนอ่ะจ่ายมาเลยนะ ไม่งั้นอ่ะผมจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณสองคน
เออ จ่ายก็จ่ายได้เข็มจ่าย คงจะมากินรอบนี้รอบเดียวละค่ะ
ลิน แต่ราคาเนี้ย เรากินบุฟเฟ่ต์ได้สองหัวเลยนะ
เออ ช่างมันเถอะเข็ม ถือว่าเสียค่าโง่ไปละกัน
ก็แค่เนี้ยแหละ เอาพี่เบา
เออว่าไงหนึ่งเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
สบายดีครับพี่ แล้วพี่ไปเล่นดนตรีไหนมาเนี่ยพี่
อ้าว ก็แถวท้องหล่อนี่เองเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหมดแล้วเนี่ย เออว่าแต่ ร้านหนึ่งมี signature อะไรแนะนำพี่ไหม
มีสิครับพี่ เอาข้าวต้มกุ้งไหมพี่
เออดีดีดีแล้วหนึ่งขายถ้วยเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยบาทนะพี่
เฮ้ยขายอะไรตั้งแพงถ้วยตั้งสองร้อย คนแถวนี้เขาจะไปซื้อกินได้ยังไง
วัตถุดิบส่วนใหญ่อะผมนำเข้าจากต่างประเทศนะพี่ พี่รู้ไหม อย่างกุ้งอะผมนำเข้าจากญี่ปุ่น ส่วนข้าวอะผมก็เอามาจากเวียดนาม และที่สำคัญนะน้ำซุปมันอะ ผมใช้น้ำแร่พี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ วัตถุดิบทำไมต้องนำเข้าจากต่างประเทศด้วยของในไทยเราก็มีกุ้งเนี่ยไปเอาแถวภาคใต้ก็มีข้าวสารเนี่ยเขาปลูกกันเกลื่อนเลยภาคกลางอะส่วนน้ำซุปเนี่ยเอาน้ำกรองก็ได้ต้มหอมอร่อยส่วนราคานะ สี่สิบห้าสิบบาทก็พอให้คนก็จับต้องได้ เอาอย่างนี้หนึ่งขายของอะต้องการเงินไหม
เอาสิพี่
มีสุภาษิตคำนึงอะพี่จะบอกให้นะ กินน้อยๆแต่กินนานๆ กินมูมามดูสิลูกค้าไม่เข้าร้านเนี่ยเงียบอย่างกับป่าช้า
แต่มันเป็นสูตรของผมนะพี่
ถ้าหนึ่งทำตามที่พี่บอกนะรับรองเลยร้านหนึ่งได้ขยายกิจการใหญ่โตเลย
ก็ได้พี่ อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะลองปรับสูตรแล้วกัน
อืมพี่หิวแล้วไปเอาข้าวต้มมาดิไอ้ข้าวต้มกุ้งอะไรเนี่ยอยากกินละ
ได้ครับพี่ เดี๋ยวถือว่ามื้อนี้ผมเลี้ยงแล้วกัน
อ่าขอบใจ
ฮะ ได้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ครับ
ลูกค้าครับรอสักครู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เร็วๆหน่อยค่ะหิวแล้ว
ได้ครับ
ทำไมคนเยอะจังอะ
ไตก็ไตของฉัน ฉันจะขายหรือจะทำอะไรอ่ะ พวกแกมายุ่งอะไรด้วย เป็นเพื่อนกันอ่ะ ก็ต้องสนับสนุนกันปะ
ฮัลโหล วันนี้ผมคงไม่ได้เข้าร้านนะ ส่วนเรื่องเอกสารใบกำกับยาเดี๋ยววันพรุ่งนี้อะผมเอาไปให้ เอาเข็มไปไหนมา
โอ้ย ก็ตั้งใจมาหาหนึ่งแหละ หนึ่งพอจะช่วยเข็มหางานได้ไหมอ่ะ เอาเป็น ไปอีกละ เงินตั้งห้าล้าน จะเอาไปทำอะไรดีนะ มองไหลน้อง ไม่เคยเห็นคนกำลังจะรวยเหรอ
ถ้าเรามีเงินห้าล้านเราก็ซื้อได้หมดทุกอย่างเลยนะสิ พี่บาวพี่บาวครับผมว่าผมจะไปขายไตครับเพื่อเอาเงินมาซื้อกีตาร์
ไฟ หยุดความคิดนี้เลยนะ พ่อแม่ให้มาครบสามสิบสองประการก็ดีอยู่แล้วไอ้สิ่งของที่ไฟอยากได้อะพยายามเก็บเงินหน่อยเดี๋ยวมันก็ได้แต่ร่างกายไฟอะไฟต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตนะ เกิดอะไรขึ้นมาไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ จะทำอะไรอะคิดดีๆแล้วมีสติด้วย คนเราสมัยเนี้ย หมดทางทำมาหากินแล้วมั้งถึงขั้นขายอวัยวะตัวเองกินน่ะ
ครับพี่ผมจะไม่คิดอย่างนั้นละครับ
ลินเดี๋ยวปีนี้ช่วยเช็คเอกสารให้ดีๆหน่อยนะเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะมันยังมีบางส่วนที่พลาด
อ๋อได้ได้ต้องขอโทษทีนะหนึ่ง ฉันพลาดเองแหละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีนี้ฉันจะตรวจสอบให้ดีละกัน อืม ต้องแก้ตรงนี้ไหม อ้าวเข็ม ทำไมมามืดๆแบบเนี้ย
ฉันก็ไปเดินเล่นแถวนี้มาเองแหละ นี่หนึ่งก็มาด้วยเหรอ
อะไรเนี่ย ประกาศขายไต นี่เข็มคิดอะไรอยู่อ่ะ
เอาลิน ก็ประกาศขายไตแบบฉันเห็นคนในโซเชียลเขาทำกัน แล้วก็ได้เงินดีตั้งห้าล้านเลยอะลิน เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกอะ
นี่เข็มบ้าหรือเข็มโง่กันแน่เนี่ยมีไตข้างเดียวแล้วจะไปอยู่ได้ยังไงอ่ะ
แกอิจฉาฉันละสิที่ฉันจะได้เงินห้าล้านอะคนเรามีไตสองข้างเหลือไตข้างเดียวก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ปกตินี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ลินไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเข็ม การขายไตอ่ะมันผิดกฎหมายนะแล้วมีไตแค่ข้างเดียวอ่ะมีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นไตวายได้เลยนะ ถ้าเข็มไตวายขึ้นมา ต้องไปฟอกไตทุกอาทิตย์อ่ะเข็มรับได้เหรอ
เออ แล้วนี่แสดงว่าไม่เคยอ่านข่าวไม่เคยศึกษาอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันหาให้ดู
ฮะขายไตเพื่อแลกกับ iPhone สิบสาม
อืม
เข็มเราว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยนะทำไมไม่ลองซื้อโทรศัพท์ตามกำลังทรัพย์ของตัวเองดูล่ะ
ก็ ความจนมันน่ากลัวนี่ พวกแกเคยจนกันปะ ลินน่ะก็บ้านรวย เรียนจบถึงบัญชี หนึ่งก็เป็นคนฉลาด จบต้องเภสัชใครจะไปโง่เหมือนเข็มอ่ะ ที่ต้องส่งเสียตัวเองเรียนถึงจบม หก อ่ะ
จริงอยู่นะเข็มว่าพวกฉันสองคนน่ะอาจจะไม่ได้ลำบากเหมือนเธอแต่การที่เธอขายไตแบบเนี้ยเคยนึกถึงหัวอกพ่อแม่บ้างไหมว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะ
ใช่เข็มเราว่าอย่าทำเลยมันไม่คุ้มหรอก
ไตก็ไตของฉัน ฉันจะขายหรือจะทำอะไรอ่ะ พวกแกมายุ่งอะไรด้วย เป็นเพื่อนกันอ่ะ ก็ต้องสนับสนุนกันปะ
ถ้าเรื่องดีอ่ะฉันพร้อมนะที่จะสนับสนุนแต่เรื่องการขายไตอ่ะฉันไม่โอเคและอีกอย่างหนึ่งอ่ะการที่เรามีไตข้างเดียวอ่ะแกเคยคิดบ้างไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแกมา พ่อแม่จะต้องเป็นคนดูแลแกไม่ใช่เหรอ
ใช่เราว่าสงสารพ่อแม่เข็มเถอะนะ
เออ ฉันก็ลืมคิดไปอ่ะ มัวแต่อยากมีอยากได้เหมือนคนอื่นเขา จากที่ลินเปิดข่าวดูแล้ว ฉันว่าฉันไม่ขายไตดีกว่า กลัวเป็นไตวายอ่ะ
เออ อย่าไปคิดขายไตอีกนะนี่รู้หรือเปล่าชีวิตคนเราอ่ะมันมีคุณค่านะแล้วแกคิดดูดิสิ่งของพวกเนี้ยตอนตายไปอ่ะ แกเอาไปด้วยได้หรือเปล่า
แล้วถ้าฉันไม่ขายไตอ่ะ ฉันจะทำอะไรดีอ่ะ เงินเดือนเก้าพันไม่พอใช้เลย
อืมฉันว่า แกลองทำอาหารขายดูไหมล่ะเนี่ยฝีมือระดับเชฟห้าดาวเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
เอาอย่างนี้ไหมล่ะเดี๋ยวเราหุ้นด้วยถ้าได้กำไรเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาแบ่งกัน
เดี๋ยวฉันหุ้นด้วยอีกคนนึงแต่ของฉันน่ะขอแค่ทุนคืนก็พอ
ฉันขอบคุณพวกแกสองคนมากเลยนะ ฉันว่าไอ้ป้ายประกาศขายไตฉันจะเอาไปเผาแล้วล่ะ
เผาเหอะแต่อย่าเผาหน้าบ้านฉันนะฉันกลัวไฟไหม้บ้าน